โอเค สวัสดีครับ สำหรับลูกค้านะครับ ที่ สงสัยในวิธีการแปะกาว ของแบตเตอรี่นะครับ แบบใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นแบบใหม่ที่เราแถมนะครับ เป็นแผ่นกาวสีฟ้านะครับ ในตัวของ แผ่นกาวนะครับ จะมีทั้งหมด 3 ชั้นนะครับ มีทั้งหมด 3 ชั้น มีสีฟ้า สีใส แล้วก็มีชั้นกลางนะครับ เริ่มจาก step แรกเลยนะครับ ลูกค้าดูตรงหัวมุมด้านบนนะครับ หัวมุมด้านบนจะมีรอยให้เราดึงนะครับ เราดึงตามวิดีโอคลิปเลยนะครับ อันนี้คือชั้นที่1นะครับ ลูกค้าดึงชั้นใสชั้นที่1ออกนะครับ แล้วก็เอาในส่วนนี้ไปแปะกับตัวแบตเตอรี่นะครับ ลูกค้าจะแปะด้านซ้ายด้านขวาได้หมดนะครับ แล้วแต่ลูกค้าถนัดนะครับ นี่นะครับ แปะพับกลับมานะครับ พอเราพับปุ๊บนะครับ จะเหลือสีฟ้าที่ติดอยู่กับตัวแบตนะครับ ส่วนใสอีกด้านหนึ่งก็จะหลุดออกโดยอัตโนมัติเลยนะครับ จากนั้นลูกค้าก็ดึงแผ่นใสตัวนี้ครับ อีกชั้นหนึ่งนะครับ ทิ้งนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้แบตเตอรี่เราก็พร้อมติดตั้งแล้วนะครับ ส่วนลูกค้าที่สงสัยว่าสีฟ้าที่มีเหลือออกมานี้มีไว้ทำไมนะครับ เราเอาไว้ดึงแบตออกนะครับ กรณีที่ว่าเราแปะไปแล้วนะครับ และเราสามารถใช้ดึงสีฟ้านะครับ ดึงออกได้เลยนะครับ นี่นะครับ ขั้นตอนง่ายๆนะครับ คร่าวๆนะครับ ในการแปะแผ่นกาวแบบใหม่นะครับ ตรงนี้เขาทำมาเพื่อให้เราสามารถที่จะ แปะได้หลายรอบนะคือสามารถแปะ แล้วก็ลอกออกแล้วก็สามารถแปะกลับเข้าไปอีกครั้งได้นะครับไม่เหมือนแบบเก่านะครับ แบบเก่าถ้าเราแปะพลาดแล้ว เราลอกทิ้งแล้วเราต้องหากาวแผ่นใหม่มาแปะนะครับ แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ